วันนี้นะครับพ่อพายก็ ทนไม่ไหวยอมนอนแต่โดยดีนะครับ โดยมี ควานต้าแล้วก็พี่น้องเจ้าหน้าที่ นะครับดูแล ครับอันนั้นกำลัง ซับมันนะครับเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา พ่อพายเอกชัยก็ตกมันอย่างรุนแรงนะครับ ควานต้าก็กำลังซับน้ำมัน นะครับก็ค่อยๆเช็ดค่อยๆซับนะครับ ส่วนผู้ดูแลอีกท่านหนึ่งก็พยายามโยนกล้วยเข้ามานะครับ ช้างเนี่ยนะครับ เขาจะชอบกล้วยอ้อยประมาณนี้มะพร้าวกินไหม เออไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี มาณโอกาสนี้ด้วย นี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอน ครับก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ วันนี้อารมณ์ค่อนข้างดีผ่อนคลายขึ้นเยอะนะครับ ปกติควานต้าเนี่ยไม่ค่อยมายืนด้านหน้านะครับไม่ค่อยกล้ายึกยักเท่าไหร่ แต่วันนี้นะครับควานต้าบอกสู้ๆว่าอย่างนั้น นะครับก็มาชม ความสง่างามของพ่อพายด้วยกัน นะครับเดี๋ยวเราก็มาแอบดู ว่า ควานต้าเขาทำอะไร นะครับเดี๋ยวนี้ควานต้าเขาโด่งดังแล้วในสื่อสังคมโซเชียล ครับ ท่านนี้ก็ยังโด่งดังสู้ควานต้าไม่ได้นะครับ แต่ควานต้านี่บอกตรงๆนะครับเขา โด่งดัง ในสื่อโซเชียลไม่ว่าตามเป็นเพจเป็น เฟซเป็น TikTok เป็น YouTube เนี่ยก็จะมีภาพของควานต้า นั่งบนคอช้าง ควานต้าครับทำอะไรนะน่ะ อ๋อ ดีขึ้นไหม อ๋อ อ๋อครับ ครับ ครับพ่อพายโอ้ยมีความสุข ครับ อืม นะครับวันนี้ลุงนนท์มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำใกล้ๆนะครับ ก็เป็นความเมตตาจากพ่อพายเอกชัย นะครับดูควานต้าเขานะครับเขาสร้างความผูกพันสร้างความสนิทสนม นะครับกับพ่อพายเอกชัย นะครับทั้งจับ นะครับ ทั้งจูบทั้งลูบทั้งคำนะครับ นิ่มวะควานต้า นิ่มไหมวะ อ๋อ อือหือ นะครับ ภาพนี้รับรอง ไม่มียูทูบเบอร์ท่านใดได้ถ่ายทำ นะครับก็เป็นความเมตตาจากพ่อพายเอกชัยของเรานะครับ ดูท่านั่งของท่านนะครับ ดูดูดีๆนะครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง นะครับ เอาใกล้ๆเลยพี่น้องนะครับ พ่อพายจ๋าโอ้ยเนาะ สง่างามเหลือเกิน หล่อกว่าใครในปัตตภีอือหือ เออถ้ามีอะไรหลุดๆมาบ้างก็มาแบ่งลุงนนท์บ้างเด้อ ตาเอ้ยมีหลุดๆมาก็เอามาแบ่งลุงนนท์นำเน่ โอ้โห ดูท่านั่งของพ่อพาย นั่งพับเพียบสวยงามสง่าจริงๆพี่น้อง อือหือ สุดยอดจริงๆ ภาพนี้เป็นภาพที่หายากนะ ใช่ไหม เออแล้วก็ไม่มีใครที่มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำใกล้ๆในลักษณะนี้ นะครับ เออโอเคท่านลุกแล้วนะครับ สาธุขอให้พ่อพายมีความสุข ในการใช้ชีวิต เมื่อคืนนอนหลับไหมพ่อพายฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ อืมเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมากเลย อืม อ๋อ ดู เขาเรียกพ่อเอก ดู ไปแล้วไปด้านหน้าแล้ว อือสุดยอด โอ้โหพี่น้องดูภาพนี้หายากมากครับ อือหือ
แต่เช้ามาแต่เช้าผมได้กลับ
นะครับ
นอน ที่โหลดเรื่องไหนเป็นที่นอน
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
เออ ผมนั่งแล้วผมมาที่
โอ้ อือหือ พี่น้อง เป็นภาพที่หายากครับผม นะครับ นั่งลงตามคำสั่งของควานต้า นะครับ ควานต้าเขาก็เอากล้วยนะครับไปไว้ข้างๆพ่อพายของเรานะครับ ก็จับแล้วก็มายัดใส่ปากเลย อือหือเนี่ยท่านี้พี่น้อง สาธุสาธุนะครับ
ของมาเฮ็ดมันง่ายเจ้าให้ เอาไปใส่ละครับหรือลองที เนี่ยลองมึงซื้อเป็นว่าง่ายบ่ได้นะ ตาตาเห็นเนี้ยอยู่หัน
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห สาธุสาธุสาธุพ่อพาย นะครับวันนี้นะครับควานต้าก็สามารถนะครับขึ้นไปนั่ง บนคอของพ่อพายเอกชัยได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในอาการตกมันก็ตามแต่ นะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพที่หาชมได้ยากพี่น้อง อือหือสุดยอด นะครับ ชายร่างเล็กนั่งบนคอช้าง นะครับเป็นความสวยงามมีสง่าราศีเป็นอย่างยิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดได้เห็นนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สาธุสาธุสาธุ อือหือ
อาบน้ำก่อนพายสวัสดี
สวัสดีครับพ่อพายสวัสดีครับโอ้ย
น้ำเขา
เออครับ แล้วพ่อพายวันนี้อาบน้ำไหมเนี่ยอืม
ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
ไม่ต้องกลัวไอ้พวกที่เหี้ยนะ มันจะเข้าไปในทีเรื่องเต็มนี่ ไปไม่ได้กลับหรอกบ้านนี่เจ้า เอาแต่เขา
จะได้กลับยังไง ใช่ไหม อาคารโรงเรียนพอไพ่บ่ท่านแล้วสิกลับได้จังไดเอ เออ ใช่พ่อพายท่านก็รู้อยู่ว่าจะขยับให้ตอนไหน เป็นยังไงชื่นใจไหม
ลองเช็คดูอาการ ย้าย ย้ายออก ไม่ไม่น่าจะได้ย้าย เพราะว่า ขึ้นลองเช็คดูว่า
ต้า
ครับ
เมื่อกี้นี่ลุงเห็นว่าอยู่ๆควันต้าก็ไปสั่งให้พ่อพายนั่งลง ไม่กลัวเหรอ
ลองเช็คดูอาการครับเช็คดูจะย้ายจะย้ายพ่อพายอ่า ออกอ่าทีมช่างเขาจะทำงานจะทำงานจะทำโรงเรือนขึ้น
อ๋อ
ก็ลองขึ้นไปเช็คดูว่า
อ๋อครับ
จะย้ายได้ไหมฟังไหมเราสั่งเขาเขาสั่งพ่อพายเนี่ยฟังไหม
ครับ
ครับถ้าถ้า ฟังก็ย้ายออกมา
อ๋อ
จะย้ายออกมาให้ช่างเขาทำงานได้สะดวก
แล้วจากที่ไปสัมผัสเมื่อสักครู่นี่ฟังไหม
ฟังครับ
อ๋อ
ก็บอกได้ก็ขี่ได้
อ๋อ
ไม่มีอาการสะบัดไม่มีอาการที่แบบไม่ฟัง ก็ยังยัง
คือพ่อไผ่เนี่ยเขาตกมันอยู่แล้วไม่กลัวหรือไง
ไม่กลัวนะครับ
หรือว่ามีความผูกพันกันจนจนจนคุ้นกันแล้ว
ครับดูเราเราดูอาการเอาครับคนเลี้ยงเขาจะดูอาการรู้ว่าเข้าได้เข้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเข้าไม่ได้ผมก็ไม่เข้า
อ๋อ ครับ
ครับ
อือหือ
ก็ต้องดูอาการของเขา
ครับก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้ลุงมีโอกาสได้ไปถ่ายทำอ่าแบบเห็นจะๆจังๆเลยเมื่อกี้นี่ อ่า
ระหว่าง พ่อพายเอกชัย กับแม่ชมพู่เราพบรักใครก่อน
ผมรักพ่อพายก่อนนะฮะ
<laughs> โอ้
อ๋อเออนี่ฮะเราก็เริ่มเจาะใจทีละหน่อยทีละหน่อย
โอ้สุดยอด เออโอ้ คือมันเป็นความรักระหว่างคนกับช้างครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องอืม อืมนะครับเขาทักทายเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งดูแลเขาเหมือนจะบอกว่า
ก็วันนี้
ขอบคุณนะ
กล้ามา
ช่วยดูแลสุขอนามัยประมาณนี้นะครับ
จะย้ายนะระหว่างตรงหลักตรงนี้
เออ เห็นไหมพี่น้องมีเจ้าหน้าที่
ต้นไม้
ดูแลอยู่ นะครับ
ระหว่างนี้แต่ว่าวันนี้
นะครับ
ช้างพร้อมย้ายแล้ว
ขณะนี้ยังมีการทดลองอยู่นะครับว่า
ย้ายแล้ว แต่ว่ารอทีมช่างก่อน
ช้างพลายเอกชัยเนี่ยจะมีความเชื่อในคำสั่งของควานช้างหรือไม่
พร้อมที่จะดำเนินงาน ถ้าพร้อมที่จะดำเนินงานในที่นี่นะครับก็จะย้ายช้างออกให้
นะครับ
เพื่อจะสะดวกในการทำในเรือนนะครับ ก็ว่าสี่ห้าวันนี้ครับ
ครับวันนี้มีเฮครับพี่น้อง
ย้ายไปย้ายมา
นะครับเพราะว่า พ่อพลายเอกชัยก็ เชื่อฟังควานช้างเป็นอย่างดีนะครับ
วันนี้
นี่คือควานช้าง
อารมณ์ดี
บอกให้พ่อพายนั่งลง
มากนะครับผมเข้าไปดู
นะครับเชื่อฟังเป็นอย่างดีพี่น้อง
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนอนนอนแบบหลับเลย นอนหลับแบบ นะเสียงคนยาวเลย เพราะว่าพักผ่อนอย่างเต็มที่ตื่นเช้ามาอารมณ์ก็ดี ก็ให้ความร่วมมือ
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ
ย้ายนะครับ